แรกวันนี้เราสงสัยบอกไม่อุจจาระ2 เดือนเป็นไปได้ยังไงวันนี้เราถามคุณหมอกอล์ฟเนี่ยนะฮะคุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่เราบอกถามคุณหมอเอาแบบวงการแพทย์คุณหมอเป็นไปได้ไหมว่ายายจะไม่อึเลย2 เดือนคุณหมอเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่อธิบายอย่างนี้เนี่ยนะฮะเป็นไปได้ไหมฝ้ายไหนอธิบายซิตามที่หมอพูด
คือถามว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยก็เป็นไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าถามว่ามันดีต่อร่างกายไหมคุณหมอยืนยันว่าไม่ดีแน่นอนค่ะ คนที่ไม่ขับถ่าย2เดือนเนี่ยไออุจจาระที่มันจะต้องออกมาเนี่ยมันจะดูดซึมกลับเข้าไป แล้วมันจะไปเข้าในเลือดจนกระทั่งกลายเป็นสารพิษ
อ๋อ เข้าใจแล้วกลิ่นตัวแรงที่ลูกด้วยความเคารพนะฮะลูกบอกเหมือนได้กลิ่นศพ
ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวกับเรื่องการไม่อึเนี่ยนะ
เป็นไปได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
มันจะทำให้มีกลิ่นเนี่ยซึมออกมาตามรูขุมขนออกมากับเหงื่อกับกลิ่นของคุณยาย
อ๋อ
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะไม่ถ่ายมา2เดือน แล้วที่สำคัญอารมณ์ของยายที่มันแปรปรวน ถ้าอธิบายทางการแพทย์ คุณหมอสิทธาบอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่ายายเนี่ยด้วยความที่ไม่ขับถ่าย ก็จะขี้โมโหหงุดหงิดง่ายร่างกายอ่อนเพลีย
อ๋อ
แล้วมันส่งผลถึงขั้นระบบสมองด้วย คือสับสนเหม่อลอย พูดเพ้อออกมา พูดไม่เป็นภาษาก็อาจจะเกิดจากเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นไม่ถ่าย2 เดือนจึงมีผลว่าทำไมตัวกลิ่นแรงฟังเสียงคุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลหน่อยฮะ
การแพทย์เนี่ยนะครับอาการแบบนี้เนี่ยผมมองไปถึงเรื่องของการที่แกไม่ถ่ายมาเนี่ยทำให้เรื่องของอุจจาระนะครับหรือว่าสารพิษเนี่ยค้างในลำตัวปกติแล้วเนี่ยเราต้องถ่ายกันทุกวันนะครับถ้าเกิดเราไม่ถ่ายเนี่ยอุจจาระนะครับสารพิษต่างๆเนี่ยมันจะถูกดูดซึมซ้ำเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับมาเป็นอาหารให้กับร่างกายของเราจึงไม่แปลกเลยที่จะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวอันนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ถ้าสารพิษสะสมในร่างกายมากๆเนี่ยก็หงุดหงิดขี้หงุดหงิดง่ายขี้โมโห เบื่อหน่ายอ่อนเพลียท้องอืดนะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับโดยที่ เพิ่มเนี่ยน้ำหนักที่เพิ่มเนี่ยไม่ใช่ไขมันแต่เป็นอุจจาระที่ไม่ถ่ายออกไปนะครับที่สำคัญถ้าอุจจาระมันแข็งมากๆแล้วผนังลำไส้อ่อนแอมากๆมันอาจจะบวมและทำให้เกิดการติดเชื้ออักเสบที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของลำไส้เนี่ยนะครับที่ไปอุดตันทำให้ไม่ถ่ายเลยนะครับอันนี้ก็ยิ่งแย่มากๆการแพทย์เนี่ยทำไมถึงกินเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าในเมื่อร่างกายไม่ได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์เพียงพอเขาก็ต้องพยายามหาอาหารใหม่ๆมากขึ้นนะครับเพราะว่าร่างกายดูดซึมแต่อุจจาระมาเป็นอาหารมันก็คงไม่ได้นะครับที่บอกว่าไม่หลับกลางคืนก็อาจจะมีการง่วงเหงาหานอนหลับตอนกลางวันอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือถ้าเกิดลูกหลานเจออาการแบบนี้นะครับแนะนำเลยครับว่าพาไปหาคุณหมอก่อนเบื้องต้นคงต้องสวนอุจจาระออกให้เรียบร้อยแล้วก็เอ็กซเรย์ดูลำไส้ครับว่ามีการอุดตันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าอุดตันก็จะต้องผ่าด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เกิดกับคนสูงอายุนะครับเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยโอกาสเสี่ยงที่จะเสียชีวิตนะครับหรืออย่างน้อยกว่านั้นก็คืออาจจะเกิดการซึมสับสนหมดสตินะครับติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับก็เกิดได้แน่นอนในหลักของการ
นี่ฮะโอ้ยติดเชื้อในกระแสเลือดเลยนะฮะแต่ประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะถ้าดูจากคุณยายเพราะคุณหมอเองเนี่ยเป็นเจ้าของเพจ
คุณหมอสตอรี่ค่ะ
คุณหมอสตอรี่คุณผู้ชมว่างๆลองไปอ่านข้อมูลแบบวิทยาศาสตร์บ้างก็ได้เนี่ยนะฮะที่คุณหมอ